อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดียามมื้อแลง แต่ว่าเป็นยามมื้อเช้าของหมู่ข่อย เพราะว่าหมู่ข่อยหัวกะตื่น อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้พักหนึ่งวัน นี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่า คนขยันไปอยู่ไสก็ลำบาก คนขี้คร้านไปอยู่ไสก็สบาย อันนี้ว่าให้เจ้าของเลยนี่ บ่ได้ว่าให้ผู้ใด อันขี้คร้านนี่คือ ขี้คร้านกวาดเฮือน ขี้คร้านถูเฮือน เป็นไปได้ก็บ่อยากเข้ามาเด้เนาะ ว่างมื้อหนึ่งก็บ่อยากเมือบ้าน ไปนอนรีสอร์ทจั่งสำบาย แต่ว่าก็เสียเงินแม่นบ่ล่ะ แต่คันมานอนเฮือนก็ต้องได้ทำความสะอาด ก็ต้องได้กวาดได้ถู บาดนี้แฮ่งอันเขาเจ้ามาเฮ็ดอันนี้แหม เขาเจ้ามาถมดินทางหน้าหม่องนี้ หม่องข้างๆ แต่เก่ามันจะเป็นสระแม่นบ่พี่น้อง มันสิมีสระอยู่หม่องนี้ แล้วบัดนี้พี่น้อง บัดนี้เพิ่นถมดินแล้วเพิ่นก็ขุด เฮ็ด ก็แบ่งแปลงเพิ่นสิเฮ็ดเฮือน น่าจะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ข้างๆ กันตรงนี้ เป็นหมู่บ้านลงมา แล้วมันขี้ฝุ่นบัดนี้ มันเฮือนเฮามันอยู่ใกล้กันว่าขี้ฝุ่นก็เต็มเฮือนหน้าบ้านเฮา อันรถข่อยก็แดงจึ่งขึ่งอยู่ ว่าสิเอารถไปล้างก็บ่ได้เอาไป ว่านอนคักนอนแน่ ความตั้งใจนั่น ว่าสินอนตื่นจัก ห่วย ว่าสินอนคักนอนแน่ นอนตื่นจัก 3-4 ทุ่มพะนะ ความคิด อะ หิวข้าว จักสิว่าจั่งใด <laughs> ก็ต้องตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตแล้วนะคะ ใช้ชีวิตวันหยุด ฮก เฮือนฮกคือหยัง ขอว่าหยัง ขอว่าบ่ได้เมี้ยน บ่ได้เก็บ บ่ได้เมี้ยน บ่ได้ทำความสะอาด คันว่างแน่ก็ว่างมื้อหนึ่งก็พอได้มานอนซื่อๆ นี่แหมค่ะพี่น้องค่ะ บ่พอสิได้เฮ็ดอิหยัง บ่พอสิได้เวียกได้งาน ไคแน่แต่เดิ่นหน้าบ้านก็แปนอยู่ ไปใช้ชีวิตก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปใช้ชีวิตวันหยุดก่อนนะคะ ไปหากินอิหยังแซ่บๆ จัก 30 บาทก่อน มื้อสิแล่นไปเบิ่งเสียงวิหค <laughs> มื้ออื่นใจเกินร้อยเล่นอยู่อันหนองฉิม ตำบลหนองฉิม แม่นบ่วะ เล่นต่อกับเสียงวิหค เสียงวิหคเล่นก่อน ชัยภูมิ เสียงวิหคเล่นก่อนมื้อนี้ แล้วก็มื้อต่อมาจะเป็นหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย